ยี่สิบห้า มีนาคม สองห้าหกแปด สวัสดีครับ วันนี้ลุงมาตรวจซ่อม Voltage Stabilizer นะครับ ใช้หม้อแปลงเทอรอยด์ขนาด ห้า กิโลวัตต์ อันนี้ตรวจซ่อมแล้ว วัดค่าความต้านทานของของตัว หม้อแปลงตัวล่าง ไม่เสียนะครับ ตัวบนนี้ไม่เสีย แต่ว่าตัวบนนี้มีรอยสึกมากบริเวณ ขดลวดเนี่ยนะครับ รอยสึกมาก แปลงถ่านนี่ก็เล็กนะครับ เนี่ยนะ เอ่อเข้าใจว่า นะครับ มันจะขึ้นขึ้นลงลงในช่วงระหว่างเนี่ย ถี่บ่อยครั้งมาก นะครับ แล้วก็ตัวมอเตอร์ ตัวนี้นะครับ ที่จะขับเคลื่อนแปลงถ่านให้ขึ้นขึ้นลงลงอ่ะเพื่อจะปรับ voltage ด้าน output ให้มัน คงที่นะครับ น่าจะชำรุดเสียหายมอเตอร์ข้างในนะ หรือไม่ก็ตัวแผงควบคุมเนี่ยตัวนี้นะเสียหายมันมีอย่างนี้นะครับในแผงควบคุมเนี่ยเสียหาย นะครับ ตัวตัวข้างในนี่ก็เช่นเดียวกันนะเนี่ยนะ เป็นตัวขับเคลื่อน ตัว servo motor คิดว่าอย่างนั้นนะ ถ้าโวลต์มันได้มันก็จะหยุดถ้าโวลต์มันไม่ได้มันก็จะหมุนต่อไปเรื่อยๆจนถ้าโวลต์มันได้ เห็นไหมครับร่องรอยการสึกหรอของตัว ขดลวดเนี่ยนะครับอันเนี้ย มันจะเป็นช่วงแคบๆอันนี้ก็ไม่ค่อยสึกหรอนะครับ อันนี้ก็ไม่เหมาะที่จะใช้งานในกรณีที่ มีการขึ้นขึ้นลงลงของตัว voltage บ่อยครั้งจนเกินไป นานๆครั้งแล้วก็ได้แต่ถ้าหากว่าขึ้นลงเป็นประจำบ่อยๆมันก็สึกอย่างนี้นะครับ สรุปแล้วก็ คงต้องเปลี่ยนมอเตอร์ตัวนี้ใหม่ข้างในกับเคลื่อนตัวแปลงถ่านนะ เพื่อจะทำให้ด้าน output เนี่ย มันรักษาเสถียรภาพในการ ส่งโวลต์เอาออกมาโวลต์ output ออกมาคงที่นะครับ อืม ตามความผันแปรของด้าน ขดลวดปฐมภูมิตัวตัวล่างนะครับ ลุงก็คิดว่าไม่น่าจะใช้งานได้ นะครับถ้าเอาไปใช้งานอีกซ่อมแล้วไปใช้งานอีกปัญหาก็จะ เกิดแบบเดิมนะ คือมันจะทำงานในช่วงแคบๆนะ ขึ้นลงบ่อยครั้งมากนะครับ ไม่เหมาะที่จะใช้กับ ระบบไฟซึ่งมี ความผันแปรของ voltage ค่อนข้างจะมาก หรือมีความถี่ของความความผันแปรอยู่ตลอดเวลา นะครับ น่าจะเอาไปใช้งานอื่นได้เช่นว่า เอาไปใช้กับไฟของการไฟฟ้าซึ่งมีการกระเพื่อมจากการผันแปรของ voltage ไม่บ่อยครั้งมากนักนะครับ น่าจะเหมาะสมกว่า ถ้าจะซ่อมก็ซ่อมได้นะคือก็ต้องเปลี่ยนมอเตอร์ servo motor ข้างในนี้ใหม่แล้วก็เป็นชุด แผง ควบคุมการทำงานของ servo motor ไอ้ limit switch นี่ลุงไม่แน่ใจว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่านะ ต้องเช็คทำใหม่หมดนะครับก็คงจะ ซื้อใหม่ดีกว่า <laughs> ซื้อใหม่ราคาปัจจุบันนี้ก็ ขนาด สามพัน วัตต์นี้ก็น่าจะประมาณ สี่พัน ถึง ห้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะประมาณหมื่นราคาปัจจุบันน่าจะประมาณหมื่น หมื่นแปดหมื่นเก้าหรือถึงสองหมื่นบาท ก็เกินความจำเป็นนะครับ โอเคสวัสดีครับ